มันเป็นเรื่องมัธยมตอนนั้นอ่ะกินข้าวเสร็จไอ้พวกเนี้ยแม่งเล่นอะไรไม่รู้อยู่บนห้องอ่ะแม่งติดป้ายไว้แล้วกูเดินขึ้นมาแม่งงงๆเลยเดินเข้าห้องงงๆเลยแม่งติดป้ายไว้แม่งบอกแม่งแล้วแม่งก็ฉุดไว้หลังตู้แม่งไปเอากูหลังตู้ ไอ้เหี้ยแม่งบอกเนี่ยมึงเข้ามาผับกะหรี่มึงรู้เปล่า
คำเตือน วิดีโอรายการนี้ค่อนข้างมีคำพูดที่หยาบคาย เหมาะแก่ผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และอาจจะมีการแสดงที่รุนแรง คุณไม่ได้เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์ เกิดในโรงพยาบาล you know โปรดใช้สมองของคุณดูอย่างมีสติ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดดิ ไม่มีสาระ รับชมเพื่อความบันเทิง พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
กด sub ให้กูด้วย สวัสดีครับผม JACK KIY นะฮะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆของเราแต่ละคนนะฮะเพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วแต่เราบางคนเนี่ยเรายังไม่รู้ไทม์ไลน์ชีวิตเขาว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะบางคนเจอเรื่องดีเจอเรื่องร้ายเจอเรื่องนะฮะก็เราจะมาทำการถามเขาว่าสิ่งที่รู้สึกเย่ที่สุดในชีวิตไม่พอใจแล้วก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจผู้คุณเนี่ยคืออะไรมันเป็นปมมันจนถึงวันทุกวันนี้ผมก็อยากจะได้ยินอยากจะฟังจากพวกคุณนะฮะเหมือนแม่งนั่งจับเข่าคุยกันแบบไอ้นะเหมือนมึงมาศูนย์บำบัดอ่ะศูนย์บำบัดผู้โรคซึมเศร้าอ่ะ
ตู้ระบายเหี้ย
อยู่บ้านไม่มีใครเล่นด้วย
ใครจะเล่าก่อนไหมกูรู้สึกว่าโซ่น่าจะน่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาโซ่
กูใช่ไหมกูเป็นประสบการณ์ดิเกี่ยวกับน้ำ
ใช่มึงลอง เออ
เออ ว่าไอ้วันมสองมสามมสามมั้ง
จำได้กูก็อยู่ในเหตุการณ์
ไปเออไปเข้าค่ายเว้ยไอ้เนี้ยตอนกลับจากเข้าค่ายใช่ปะ เขาจะพาไปอะไรวะพักผ่อน relax ป่ะไหนๆก็จะกลับแล้วอ่ะเออ
อืม
เขาพาไปแวะไอ้นี่น้ำตกอะไรวะเจ็ดสาวน้อยแล้วตอนนั้นอ่ะว่ายน้ำกับไอ้วุฒิแจ็คแล้วก็นี่ผม ว่ายเขาเรียกว่าอะไรเป็นน้ำตกเออว่ายน้ำตกอยู่แล้วทีเนี้ยไอ้วุฒิอ่ะชวนผมอ่ะไปหาไอ้แจ็คแล้วผมเป็นคนว่ายน้ำไม่เป็นไงเอานี่เอาสาหร่ายตรงโขดหินอ่ะไอ้ยี่จะหยิบไปให้แจ็คเว้ยตอนนั้นมีผมกับวุฒิสองคนแล้วผมมากลัวน้ำแบบไม่กล้าไปที่ลึกเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นไง
เออ
ไอ้นี้วุฒิมาเสนอว่าเออเดี๋ยวขี่คอกูไปหาไอ้นี่หาไอ้แจ็ค แล้วก็พาขี่คลองไปแบบไปกันเรื่อยๆแล้วไอ้วุฒิอ่ะมันจะแวะไปเว้ยไอ้วุฒิก็พาผมไปผมก็ขี่คอวุฒิไปแล้วสักพักแบบไอ้วุฒิตัวยังสูงอ่ะคิดเอาอ่ะมันจมอ่ะแล้วผมก็ตัวแบบ เท่าไหร่มันอ่ะตอนนั้นคือแบบโคตรช็อกอะแบบกลัวจริงแบบแม่งแบบจมแบบมิดหัวเลยอ่ะผมก็ตะโกนแบบตะเกียกตะกายแล้วทีนี้ครูเขานึกพี่เขาเรียกว่าเล่นกันครูแม่งก็หัวเราะตอนนั้นผมก็แบบโคตรแบบโคตรกลัวตายเลยตอนนั้นแบบตะเกียกตะกายแบบคือต้องเอาชีวิตรอดแล้วสักพักครูมันโยนห่วงยางมาให้แล้วแม่งเสือกโดนหัวผมอีกไอ้เหี้ยแบบโอ้โหตอนนั้นแบบแล้วตะเกียกตะกายอยู่
กูจำได้เลยว่ากูอยู่ในเหตุการณ์กูมองอีกทีเพื่อนกูจมกูยืนอยู่ยืนนิ่งๆอ่ะเป็นที่อะไรกันวะกูมองกูนึกนี่กูเพิ่งรู้นี่ว่าเพื่อนกูกำลังจะตายหาว่าจมน้ำเลยมึงรู้คุณบอลครับคุณบอลคุณมีอะไรจะเล่าครับคุณว่ามาครับ
กูยังก็ยัง
ประสบการณ์สอนใจ
อะไรมึง
นึกไม่ออก
มันมองหน้ากูไอ้เหี้ย
เยิ้มเยิ้มมึงเยิ้ม
มันมองหน้ากูไอ้สัส
มึงเยิ้มอะไรมึงเยิ้มอะไร
มันเป็นเรื่องมัธยม
ว่ามามึงเป็นอะไร
ตอนนั้นอ่ะกินข้าวเสร็จ ไอ้พวกเนี้ยแม่งเล่นอะไรไม่รู้อยู่บนห้องอ่ะแม่งติดป้ายไว้แล้วกูเดินขึ้นมาเดินมาแม่งงงๆเลยเดินเข้าห้องงงๆเลยแม่งติดป้ายไว้แม่งบอกแม่งแล้วแม่งก็ฉุดกูไปหลังตู้แม่งไปเอากูหลังตู้ ไอ้เหี้ย
เป็นเรื่องเยี่ยสุดแล้วเหรอ
แล้วแบบ
ส่งการเสียว
แล้วแม่งบอกเนี่ยมึงเข้ามาผับกะหรี่มึงรู้เปล่า
มีป้ายติดด้วยมีป้ายติด
ไม่ไออะไรนะไอเทพได้เลือกคุณแล้วอะอะไรนะ
ไอ้นั่นหัวคิดไอ้เหี้ยมัน มึงขึ้นรูปมันดิ
เดี๋ยวกูรู้ กูจำได้ตอนนั้นกูเล่นไงกูอะไรนะเขาเรียกว่าตัวปี้กูเล่นกับกูมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ป .4 กูจำได้เป็นคนโคตรทะลึ่งตั้งแต่มัธยมเอ้ยตั้งแต่ประถมอ่ะกูจำได้ว่ากูพากูมีกูไอ้แหลมไอ้ เติ้ลไอ้เติ้ลมึงก็อยู่ใช่ไหม
กูก็อยู่
มึงก็อยู่กูอยู่กับมึงแล้วทีนี้กูแปะป้ายแล้วกูเอาตัวมาล้อมรอบไปกูบอกว่าเดี๋ยวใครนะที่แม่งเข้ามาคนแรกนะแม่งจะกลายเป็นกะหรี่แล้วกูจะจับมาเซิร์ฟ
กะหรี่
แล้วแบบกูก็นั่งรอสักพักไอ้ปอเขาเดินมาเขาเดินโง่เลยเหี้ยเขาเดินมาโง่ๆเลย
เดินงงๆเลย
เดินมาเหมือนเขาเพิ่งอิ่มข้าวอ่ะอิ่มเม็ดข้าวอะไรเหี้ยเขาก็เดินมากูก็แบบกูมองแล้วมันจะเดินเข้ามาพอเขาเดินเข้ามากูจับแขนเลยบอกไปเพื่อนมึงเป็นผู้ถูกเลือกแล้วกูก็จับเข้าไปเขาก็งงไงกูไปเติร์เขาในตู้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกูโดนทำลายมึงตรงกันไม่ใช่
อิ่มไหม
ฮะ
ทำลายมึง
อ๋อคือหมายถึงใครกูไอโซ่
ตอนมัธยม
มึงกระทืบกู
แต่ถ้าจะมีเรื่องเล่าก็ตอนไอ้ที่มีเรื่อง ที่ตำรวจลงอ่ะคือก็นัดกันกินท่อมนั่นแหละเอาง่ายๆก็กินต้มกันนั่นแหละแล้วคือมากันเยอะไงแล้ววันนั้นคนเยอะมาก
อืม
แล้วแต่โดนจับ
แล้วห้องอ่ะห้องผมมามันเป็นห้องที่แบบมันไม่ได้ใหญ่มากมันอยู่ได้แค่ประมาณ3 ถึง 4คนได้แค่นั้นแต่วันนั้นมันมากันเยอะเยอะเกินไปอ่ะแล้ว
เหมาะเลย
ฉันคิดเอง
ด้วยความที่แบบตอนแรกก็แบบเออสนุกสนุกแหละก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมั้งแต่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงพรกฉุกเฉิน
อืม
แล้วมันเป็นช่วงพรกฉุกเฉินก็หนักอยู่แล้วห้ามอยู่เกิน5คนแต่ตอนนั้น 9คน
ห้ามอยู่เกิน5 คน โควิด
ไอโซ่รอดก็ดีไปด้วยความที่โดนก็คือนั่งนั่งกันอยู่แล้วเสียงดังอยู่ๆแบบไอ้นี่เขากำลังวางหม้อวัดอะใหญ่ๆอะ
เดี๋ยว
วาง
มึงบอกเขาแบบกูรอดเพราะอะไรเดี๋ยวเขาหากูทิ้งเพื่อนอีก
มาวะ
รอดเพราะไปรับเพื่อนผม
รับ
เออ
อะไร
แล้ว ไอ้นี่อันนี้เล่าตอนที่อยู่ในบ้านเลยไอ้นี่เขากำลังจะวางหม้อเลยวางเพิ่งวางก็ได้ประมาณวิสองวิอะปุ้งแล้วกูก็เดินมาเทล
รับเปล่ารับ อืม เอ็นอี
กูจับอย่างเงี้ยเทล พ่อมาแล้วก็
กูเดินมาข้างนอกทำไมครับทำไมครับไม่รู้เลยกูเงียบอ่ะเงียบก่อน
แล้วก็โดนเซลกันหมดเลยก็ยกไปทั้งหม้อหม้อวัดหม้อใหญ่ๆอะแล้วยีเรียบร้อยเย็ดแบบ
นี่ประสบการณ์มึงกับมันเนี่ยเหมือนกันเลยใช่ไหม
นะ
มันอยู่ด้วยกัน
ก็อยู่ด้วยกันอะอยู่ด้วยกัน
นี่กูขอต่อแล้ว
นะ
ขอต่อแล้วตอนมึงแบบโดนหิ้วไปแล้วกลับมาใช่ป่ะต่ออย่างไอเบียร์เลยผมก็แบบเอ้ยแม่งไปไหนวะรถแม่งจอดเต็มเลยด้วยหน้าหออ่ะสักพักหนึ่งมันมีร้านค้าว่าตรงข้ามมันมีเด็กมันตะโกนบอกพี่เนี่ยเพื่อนพี่อ่ะเนี่ยโดนหิ้วไปบนรถกระบะแล้วไปกระถังแก๊ส
ได้เลย
ไปกระถังแก๊สแล้วก็หม้อ ว่าเอาชิบหายเลยโทรเลยแบบโทรหาเลยว่าแบบเออเพื่อนอยู่ไหน
เหมือนเขาถามวัดใจทุกคนด้วยแหละว่าเขาพูดว่าอ่ะมึงเอาไงทุกคนมึงจะเข้าคุกไหมถ้ามึงไม่เข้าคุกมึงขึ้นศาล
ครั้งแรก 40,000
กูอ่ะไม่ไหวกูเลยพูดว่าไม่เป็นไรครับแต่ผมนอนคุกเองอันนี้เรื่องจริงแล้วผมพูดคำนี้แล้วผมจะร้องไห้ด้วยตอนนั้นน่ะ
กูก็เกือบไปกับมึงไอ้สัส
คือแบบอึดอัดมากเลยแล้วไอ้เทลก็แบบพูดว่าเอ้ยมึงเดี๋ยวกูเข้าไปนอนด้วยแบบโอ้ตอนนั้นกูแบบได้ใจเฮียเทลจัดเลยแบบมึงแม่งไปกับกูแล้วสุดท้ายเขาพูดว่าเขาพูดว่าพวกมึงดูไว้นะมึงไม่รู้จักเพื่อนคนนี้เลยมึงเพิ่งรู้จักกันแต่มันยอมเข้าคุกให้พวกมึงได้อันนี้คือการวัดใจของเด็กวัยรุ่นหลายๆคนนะเว้ยอยากจะพูดว่ามึงอยากเอาตัวรอดเลยถ้ามันเป็นความผิดของมึงแล้วอ่ะมึงอยากมาแดกกับเพื่อนแล้วอ่ะแล้วมึงโดนจับไปอ่ะมึงอย่าสรรหาตัวรอดเองเว้ย
คนเรา
โดนด้วยกันนะ
โดนก็โดนด้วยกันดีใจมึงอยากจะมากินอยู่แล้วอ่ะมึงบอกมึงมาเอาเสื้ออะไรไปแม่งก็ยีแล้ว
เออ
เรื่อง
ใจเย็นใจเย็น
แจ็คไม่เกี่ยวแล้วนะแจ็คไม่ได้
มันเป็นเรื่อง
เออวันนั้น
เกี่ยว
อดีตอดีต
จำได้กูไม่ได้ไปกู
กูก็ไม่ได้ไป
ทำงานอยู่บ้านของผมเนี่ยมันไม่ใช่อะไรเลยครับเรียนอยู่ในห้องคุณโซ่กำลังนั่งวาดรูปอย่างเมามันกูไปเรียนตามปกติตอนนั้นประมาณเวลา9 โมงกว่า9 โมงกับ 10 โมงกูจำได้ดีเลยผมจำได้ดีเลยในวันนั้นกูจำได้วันนั้นเป็นวันพุธเพราะเราต้องใส่ชุดพละไงเออต้องใส่ชุดพละทั้งวัน
เสื้อพละกางเกงขาสั้น
ใช่แต่ปกติพวกไอโซ่พวกไอปอนอย่างเงี้ยเขาจะใส่เสื้อพละใส่กางเกงนักเรียนใส่เข็มขัดคือเขาจะใส่กันแบบโดนกระชาก
กันไว้เดี๋ยวแม่งดึงกางเกง
เออ
เออไปถก
เออมันไอ้ไม่เคยใช่ไหมแบบเออเพื่อนเล่นอยู่เงี้ยแบบไปถูกกางเกงเพื่อนทิ้งอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเห็นกางเกงในมันไงอะไรเงี้ยแต่กูไม่เห็นกางเกงในไงเออ
ชุดพละเป็นชุดเหี้ยชอบดึงกัน แม่งดึงหมดเลย
ของกูหมดยวงเลยเหี้ยมาเป็นพวงเลยอ่ะ
เห็นทุกคน
กูไปหยิบไอ้เหมือนเป็นกระดาษ A4 อ่ะกูจะมาวาดรูปเพราะว่ากูติดวาดรูปกูเดินไปทีนี้ครูเขาก็สอนอยู่ครูอังกฤษกูจำได้ครูอังกฤษสอนนะคาบอังกฤษแล้วแม่งนั่งเรียนกันอยู่แล้วกูอยู่หลังห้องกูก็เดินไปหยิบปุ๊บกูกำลังจะเดินกลับแต่กูเดินมาได้กลางห้องแล้วสักพักไอ้เต่าแม่งเดินมาข้างหลังกูกูไม่รู้ตัวไอ้เต่าแม่งทักแบบแม่งดึงกูแม่งทักเลยแบบเฮ้ยแจ็คแม่งดึงออกโอ้โห ไอ้มันเผาอ่ะ เผาโอ่ะ
ไอ้บ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
มันเผา
มันเผากับมังคุดเลยแล้วแม่งแบบ
จำไว้เหี้ย
มันเบอตรงที่ว่าไอ้เต่าแม่งตะโกนเสียงดังแล้วคนทั้งห้องแม่งหันมาแล้วมึงคิดดูดิแบบดำเมี่ยมคนเดียวอ่ะแล้วแบบแม่งหมดยวงเลยแบบเห็นแบบกูโผล่มา ห้อยลงอ่ะแล้วแบบแล้วตอนนั้นแบบมองกำลัง
กูเห็นภาพเลย
เออ
เติบกำลังโตอ่ะโอ้โห แบบป่านี่แบบโคตรอุดมสมบูรณ์ แม่งดำเปี่ยมแล้วครูอังกฤษแม่งเห็นนะแม่งเห็นปุ๊บเขามองแบบ
ดำเปี้ยงดำเปี้ยง
ฮัลโหล
แล้วเขาแบบเขาคงไม่คิดหรอกว่าไอ้ดำวันนั้นน่ะมันจะมาเป็นวันนี้อ่ะ มันมาได้มันได้ดีทุกวันเนี่ยแม่งเห็นนะผู้หญิงผู้ชายแม่งเห็นหมดผู้หญิงแม่งก็มองแล้วแม่งก็แบบบางคนแม่งไม่กรี๊ดหรอกแต่แม่งมองแล้วแม่งรีบหลบก็คงจะอนาจใจแหละว่ากูดำขนาดนั้นน่ะ
ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้
เนี่ย พัฒนามาจากดำกลายเป็นยาวอ่ะ เนี่ยนั้นอ่ะ
<laughs> ดำยาว
กูก็เกือบจะกระทืบไอ้เต๋าอ่ะแต่กูก็แบบเอากูด้วยความว่ากูเป็นคนใจเย็นเชิญมึงต่อเลยครับเดี๋ยวยาวกูตัดยากอีกคลิป
เอาเรื่องกูมันเป็นแบบตอนสมัยตอนม.2 เริ่มเป็นเฮลตอนนั้นโดดเรียนตอนนั้นเล่นรถใหม่ๆเลยโดดเรียน
ไปไหน
ไปกินน้ำบ้านเพื่อนไปกินส้มแล้วกันสมัยนั้นแล้วทีเนี้ยตอนนั้นคือเป็นช่วงที่กูติดศูนย์แล้วกูลืมไปว่ากูต้องไปแก้แล้วจานอ่ะแม่งโทรมาถามว่ากูอยู่ไหนแล้วกูแกล้งฟอร์มว่าอยู่ชั้น5ครับแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวขึ้นไปกูว่าชิบหายแล้วกูเลยรีบขับรถตอนนั้นมีเพื่อนอีกคนนึงขับรถไปจอดอยู่ข้างหลังแล้วสวนกุหลาบอ่ะมันจะมีตึกร้างแล้วก็ข้างหลังโรงเรียนทีเนี้ยกูเดินเข้าไปที่ตึกร้างเข้าไปปุ๊บแล้วเพื่อนกูมันก็บอกว่าคิวเข้าเรียนกันเถอะกูว่ากูกำลังจะเข้าเรียนเนี่ยแล้วเพื่อนแม่งก็เปิดมาเพื่อนไม่ได้เปิดหรอกอาจารย์มันเปิดสวนมามันเป็นตึกร้างแล้วกูไม่คิดว่ามีคนอยู่อ่ะและอาจารย์มันรู้อยู่แล้วว่ากูโดดเรียนแล้วดีแม่งด่าคือเพื่อนกูอ่ะมันไปกินน้ำแล้วมันซองบุหรี่อ่ะมันเอาฟอยล์มาติดกับตัวมึงก็ไม่ได้ดูดเลยมึงติดมาทำไมวะกูถามมันก็บอกไม่รู้อ่ะกูเห็นมันสวยดี
ไอ้เหี้ย
มันสวย
สวย
พ่อมึง
ปอยสวยดี
มันวิบวับมันวิบวับ
แล้วกูต้องเข้าห้องปกครองอ่ะแล้วคิดดูห้องปกครองอาจารย์มันคิดว่ากูดูดมามันเลยค้นตัวแล้วเรื่องแม่งความเป็นผู้หญิงอ่ะอาจารย์เป็นผู้หญิงอ่ะแล้วมันค้นตัวแล้วมันให้กูถอดกางเกงอ่ะเหลือแต่กางเกงใน
อืม
โอ้โห
แล้วมันถามว่าซุกอะไรไว้ข้างในหรือเปล่า คือแบบ เม็ดนั้นไม่ใช่เม็ดหมา
เป็นบัลเลอ
แล้วมาเป็น
เม็ด
ร์นะ
ไข่กู
ใหญ่นะเม็ดใหญ่อยู่นะ
จัดเลย
ยี่นั่นเป็นอาจารย์ผู้ชายไม่อยู่ไอ้
เป็นไร
เข้าใจว่าแม่งสงสัยอ่ะมันเอานิ้วจกกางเกงในกูแล้วปาดเงี้ย
ลำบากใจเหรอ โอ้โห
ตูดอ่ะไอ้เหี้ยซ่อนอะไรไว้หรือเปล่ากูแบบกูท่องใจอย่าตื่นนะอย่าตื่น
ทีหน้าเขา
อย่าไปชี้หน้าเขา
นี่แบบนี้หน้าฉันเหรอ
ใจเย็นไว้ลูกใจเย็นไว้
มีรุ่นพี่ที่โดนพวกโดนกางเกงอ่ะแล้วมันต้องมาห้องปกครองอ่ะแล้วมองพวกกูสองคนแก้ผ้าแบบ กูโคตรอายแบบไอ้เรื่องก็มีเท่านี้แหละ
แต่ละคนก็มีเรื่องนะฮะที่มันก็โอเคมันก็แบบว่าดีร้ายมันฝังใจมามันก็ฝังมาทุกคนแต่มันก็เรื่องเก่าบางเรื่องที่มันไม่ดีมันก็ผ่านมาแล้วแต่นี่คือที่ให้มาพูดวันนี้ก็คืออยากให้เราพูดหน่อยว่าอะไรที่มันอัดอั้นว่าอยากฟังความในใจของแต่ละคนอ่ะถ้ามีคนบอกว่าอยากฟังเรื่องที่ว่าเราทำเรื่องวีรกรรมส้นตีนที่สุดในชีวิตนะฮะ
จริงๆแล้วเหมือนได้ระบาย
เกลียนเลย
กินเกรียนที่สุดนะฮะให้คอมเมนต์ว่า
เม้นไว้เม้นไว้
เกรียนบวกหนึ่งนะฮะถ้าบอกว่ามันเยอะจริงเราอาจจะได้ทำในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ
กดติดตามนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่กดไลค์นะโอเคไปสำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่บาย let's go.
เจอกันครับ